สวัสดีครับฟาร์มอ้นป่าหมอคมจังหวัดอุทัยธานีนะครับ ครับตอนนี้ก็เลี้ยงอ้นไว้ขายอย่างเดียวนะครับส่วนไก่นั้นก็หยุดก่อนนะครับเพราะว่า โควิดกันนะครับโควิด โควิดกำลังแพร่ระบาดกันนะครับเราก็ช่วยกันป้องกันนะครับ ถ้า ใครต้องการฉีดวัคซีนนะครับก็ไปแจ้งที่อสมนะครับหรือรพสตใกล้ๆบ้านท่านนะครับ ครับฉีดดีครับฉีดวัคซีนป้องกันนะครับ ส่วนผมมันฉีดแล้วสองเข็มแล้วนะครับป้องกันได้แล้วนะครับ ก็ป้องกัน แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะครับ ครับวันนี้นะครับผมก็มาถ่ายอ้น นะครับลูกอ้นตัวนี้ก็เกิดที่สองนะครับสองมีนา นะครับก็ประมาณสามเดือนนะครับ สามเดือนแล้วพ่อพันธุ์นั้น พ่อนะห้าโลบวกแน่นอนนะครับแต่แม่พันธุ์นั้นสี่โลแปดสี่โลเก้านะครับ นะครับ ตอนท้องนะครับสี่โลแปดสี่โลเก้าตอนท้องก็ประมาณห้าโลกว่านะครับ ก็จะเป็นสีสวยนะครับมันแต่มันแปลกนะครับ แต่พ่อพันธุ์ก็สีธรรมดานะครับดูที่ต่อไปจะจะเปลี่ยนสีไหมนะครับเดี๋ยวเดือนหน้าผมถ่ายอีกนะครับ ว่ามันจะเปลี่ยนสีตอนกี่เดือนนะครับ จะเปลี่ยนสีหรือเปล่า นะครับ มาจุดนี้สามเดือนแล้วนะครับ ตัวผู้ตัวตัวเมียตัวนะครับ มีทั้งหมดสามตัวนะครับตัวผู้สองตัวตัวเมียตัว อีกตัวผู้อีกตัวก็ให้เข้าไปแล้วนะครับขายเข้าไปแล้วนะครับ อันนี้ก็เหลือตัวผู้ตัวตัวเมียตัวนะครับ ครับถ้า ถ้าไม่ผิดไปยังไงนะครับถ้าเป็นสีอย่างนี้ตลอดก็ดีนะครับ ก็จะเอาเป็นพ่อพันธุ์ต่อไปนะครับ ครับแม่พันธุ์นะครับ สีเริ่มเริ่มมาหน่อยๆนะครับก็เดี๋ยวผมจะชั่งให้ดูนะครับว่าน้ำหนักเท่าไหร่นะครับอ้นสามเดือน ครับ ครับอ้นสามเดือนนะครับก็ประมาณ โลสี่โลครึ่งนะครับ เกือบเกือบโลครึ่งนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับอ้นสามเดือน นะครับบางคนก็ประมาณแปดเก้าขีดนะครับ บางตัวนะครับ ตัวนี้เท่าไหร่ครับเนี่ยเอานี่โลสามนะครับ ตัวนี้โลสามนะครับ เขาหนักคอกเดียวกันนะครับกินอาหารเหมือนกันก็ไม่โตไม่เท่ากันนะครับ นะครับ อ้นสามเดือนนะครับก็อย่าให้ต่ำกว่าแปดขีดนะครับ ถ้าต่ำกว่าแปดขีดแสดงว่า เริ่มไม่สมบูรณ์แล้วนะครับ ต้องแปดขีดขึ้นนะครับอ้นสามเดือน สีก็สวยดีนะครับ ลูกอ้นนะครับ ผมจะบอกการเจริญเติบโตของลูกอ้นนะครับ ลูกอ้นนั้นนะครับ ยานมก็ประมาณตัวสองขีดสามขีดแล้วแต่นะครับ แต่ประมาณสองเดือนไปแล้วสองเดือนนะครับสองเดือนก็น้ำหนักก็ครึ่งโลนะครับ ครึ่งโลขึ้นนะครับสองเดือน น้ำหนักต้องครึ่งโลขึ้นนะครับ แล้วพอประมาณสามเดือนก็ประมาณ แปดขีดขึ้นแปดขีดเก้าขีดนะครับ ขึ้นไปถึงโลสองโลสามโลสี่โลห้าแล้วแต่ ความอุดมสมบูรณ์ของอาหารนะครับ แล้วก็โครง โครงสร้างของอ้นนะครับ อ้นใหญ่นะครับ อ้นราคาอ้นนั้นแม่พันธุ์ใหญ่นะครับ ก็จะโตไวกว่า นะครับ โตไวกว่าอ้นแม่พันธุ์สองโลสามโลนะครับ อ้นแม่พันธุ์สี่โลห้าโลนะครับ จะโตไวกว่าเยอะนะครับ เปรียบเทียบกันนั้น โตกว่ากันเยอะนะครับ ระยะสามเดือนสี่เดือนนะครับ จะโต กว่ากันเห็นได้ชัด นะครับ โตไว นะครับ ตัวนี้จับเล่นได้นะครับ จับอุ้มได้จับเล่นได้นะครับ เชื่องนะครับ สีสวย นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ ผมจะมาถ่ายคลิปว่าการจะซื้อลักษณะ จะซื้ออ้นนะครับ ลูกอ้นนะครับ หรือแม่พันธุ์อ้นนะครับ จะซื้อขนาดไหนราคาเท่าไหร่นะครับ แต่คลิปต่อไปผมจะมา ทำ เทปให้ดูนะครับ ว่า ราคานี้อ้นนี้ราคานี้ราคานี้จะซื้อแบบไหนดีนะครับ จะเปรียบเทียบกันนะครับ ระหว่างแม่พันธุ์อ้นกับลูกอ้นนั้น จะซื้อราคาไหนดี จะซื้อแบบไหนดีนะครับ อ้นนั้นนะครับ นะครับอ้นนั้นมันมีหลายสายพันธุ์นะครับ อ้นมันมีอ้น จากจากนอกมาด้วยนะครับ เดี๋ยวนี้จากอ้นขาวมาจาก เวียดนามมั่งมาจากจีนมั่งเดี๋ยวนี้เยอะครับเดี๋ยวนี้เยอะ มีหลายสายพันธุ์ครับตรงนี้ แต่ฟาร์มผมนะครับเลี้ยงอ้นไทยแท้อย่างเดียวครับ อ้นไทยพันธุ์ใหญ่อย่างเดียวไม่เลี้ยงอ้น ที่มาจากนอกนะครับเพราะราคามันสูงกลัวเป็นอะไรไปนะครับ นะครับ ถ้าตายแล้วหมดราคาเลยนะครับ เสียเงินโดยประโยชน์นะครับโดยเสียประโยชน์นะครับ ก็ คิดจะฝากติดตามด้วยนะครับ ฟาร์มอ้นป่าหมอคมจังหวัดอุทัยธานีนะครับ ครับแต่คลิปหน้าเจอกันนะครับ สวัสดีครับ